อาชีพหมอดูเขาจะตีเป็นการบริการ มันเหมือนนักร้องนักแสดงอะ
ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ระหว่างนักแสดงกับหมอดูค่ะ ตัวนักแสดงนะคะจะมีคำสั่งของกรมสรรพากรฉบับที่ป102/44 ค่ะ ซึ่งไม่รวมถึงหมอดูค่ะ ตัวนักแสดงนะคะ เขาสามารถที่จะหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริงค่ะ แต่ว่าอย่าแบบเหมานะคะ ก็จะไม่เกิน 600,000 บาทค่ะ ในขณะที่หมอดูนะคะหักค่าใช้จ่ายได้ตามจริงก็จริงแต่เหมาได้ไม่เกิน 100,000 บาทค่ะ ในส่วนของรายได้ที่เป็นเงินสดค่ะ เงินสดนะคะที่คุณได้มา ถ้าใจจะเสียภาษีอะค่ะ ยังไงก็ตามคุณก็เอาไปยื่นเสียภาษีได้ กฎหมายไม่ได้บอกนะคะว่าเฉพาะเงินที่โอนเข้าธนาคารเท่านั้นถึงต้องไปยื่นเสียภาษีค่ะ มันอยู่ที่ใจล้วนๆเลยอะในส่วนของการหักหน้าที่จ่ายอะค่ะ ที่เงินค่าดูหมอดูอะค่ะ บอกเลยร้อยทั้งร้อยอะค่ะ น้อยมากที่จะถูกหักหน้าที่จ่าย เพราะคนที่จ่ายเงินให้กับหมอดูเป็นใครคะก็เป็นพวกเราค่ะที่เป็นบุคคลธรรมดา ซึ่งไม่มีหน้าที่หักหน้าที่จ่ายเวลาจ่ายเงินไป แต่คนที่ต้องหักหน้าที่จ่ายอะค่ะ คือบริษัทต่างหาก เวลาที่บริษัทจ่ายเงินค่าหมอดูออกไปอะค่ะ บริษัทมีหน้าที่ต้องหักหน้าที่จ่าย 3% ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ สนิทกับกรมสรรพากรนี่ TAXSTER ไม่เกี่ยวค่ะ ให้สรรพากรมาตอบนะคะว่าสนิทกับกรมสรรพากรแล้วเป็นยังไง TAXSTER ให้ความรู้ภาษีเฉยๆค่ะ